ค่ะ
เวทีการรับฟังความคิดเห็นในการแก้กฎหมายบัตรทองหรือว่าพรบ
เพราะว่าประชาชนเนี่ย ตั้งสี่สิบแปดล้านคน ที่ใช้สิทธิหลักประกันสุขภาพตรงนี้
พระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้เริ่มขึ้นแล้วที่จังหวัดเชียงใหม่ของการเปิดให้ภาคประชาชนแสดงความคิดเห็นต่อการแก้กฎหมายนะคะเบื้องต้นค่ะวันนี้เราทราบว่าทางเครือข่ายกลุ่มคนรักประกันนะคะ
นะคะ ถ้าไม่การบริการ ค่อนข้างจะ ไม่มีความเป็นธรรม นะคะ บอร์ดนี้ไม่ใช่ของผู้ ให้บริการ นะคะ
ได้เดินทางมาที่โรงแรมแกรนด์จังหวัดเชียงใหม่จำนวนมากเพื่อที่จะสะท้อนถึงมุมมองการไม่เห็นด้วยกับการปรับแก้กฎหมายเดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศกันค่ะ
ค่ะในส่วนของ ประเด็นที่สิบสามนะคะ มาตราที่สี่สิบหก วงเล็บสองนะคะการแยกเงินเดือนและค่าตอบแทนบุคลากรออกมาในครั้งนี้มีความเห็นต่างค่ะ ขอคงเดิมตามพรบปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เหตุผลนะคะหากว่าแยกเงินเดือนออกจากกันแล้ว คงจะกระจุกนะคะคุณหมอคงจะอยู่ในที่เจริญนะคะ ดิฉันนี่ทำงานอยู่ในพื้นที่คุกคีกับพี่น้องประชาชน ขาดแคลนมากเลยค่ะสถานบริการบางแห่งเนี่ยไม่ครบพยาบาลยังไม่ครบเลยท่านก็คงเห็นนะคะว่าขณะนี้ก็คงจะหนีจากกระทรวงของเราแล้วนะคะตรงนี้ขอให้ท่านได้พิจารณาด้วยนะคะ ค่ะในส่วนของ สุดท้ายนะคะที่จะฝากก็คือ กระบวนการในครั้งนี้ หากมีธรรมาภิบาลมากกว่านี้ดิฉันเห็นด้วยนะคะแต่ครั้งนี้ ไม่เห็นด้วยกับกระบวนการการแก้ไขเลยนะคะของหลักประกันในครั้งนี้นะคะขอขอบคุณค่ะ
คนที่สองในการแสดงความคิดเห็นผ่านพ้นไปนะคะได้พูดถึงการไม่เห็นด้วยกับการแก้พรบพระราชบัญญัติหลักประกันค่ะต่อมาเป็นประชาชนท่านที่สามนะคะที่ได้ลงทะเบียนผ่านทางออนไลน์ในพื้นที่ภาคเหนือ
ขอบคุณอาจารย์ครับในที่สุดในการประเด็นนะครับรายรับรองเป๊ะเป๊ะเป๊ะหนึ่งสอง ถัดไปครับคุณมยุเรศ แลวงนะครับหมายเลขสามครับ แลวงนี้
ชื่อมยุเรศ แลวงนินนะคะ เป็นประชาชนจังหวัดลำปางค่ะ อาชีพเกษตรกรค่ะ พอดีโชคดีหน่อยที่เกิดมายุคในเป็นเกษตรกรที่เข้าทันยุคเทคโนโลยีนะคะ ที่จะตอบแบบนี้เพราะว่าอันที่หนึ่งค่ะ ไม่เห็นด้วยเลยกับเรื่องของการแก้กฎหมายนะคะ เพราะเพราะอะไรคะ เพราะว่าอันที่หนึ่งเนี่ยก็คือหัวใจและหลักการหลักประกันสุขภาพพรบหลักประกันสุขภาพปีสี่ห้านี่ดีอยู่แล้ว เพราะพูดในเรื่องของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกัน พูดถึงเรื่องของการเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข และก็การเข้ารับบริการที่มีคุณภาพมาตรฐาน รวมถึงหัวใจสำคัญเลยค่ะ ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นถามว่าเห็นด้วยไหมกับการแก้กฎหมาย ซึ่งไม่เห็นด้วยนะคะ อันที่สองไม่เห็นด้วยกับกระบวนการรับฟังความเห็น เพราะอะไรคะ ดูเหมือนเป็นระเบิดเลยค่ะ ตอนนี้ใจขนาดเป็นมืออาชีพนะคะเนี่ยยังแบบตื่นเต้นมากเลยจะพูดทันสามนาทีหรือเปล่า ไม่เห็นด้วยเพราะคะสามนาทีหนูยังไม่ได้พูดอะไรเลยหมดเวลาแล้ว แล้วก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่องของการลงทะเบียน ถามว่าการลงทะเบียนออนไลน์ พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ บ้านหนูบ้านนอกค่ะ ห่างจากตัวเมืองตั้งสองร้อยกว่ากิโล ไม่มี ไวไฟ หนูต้องไปหาที่ลงทะเบียนเพื่อให้ทัน เพราะถามว่าพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่แล้วเป็นผู้มีสิทธิ์ใช้สิทธิ์บัตรทองในการรักษาพยาบาล สี่สิบแปด ล้านคนเป็นหนึ่งใน สี่สิบแปด ล้านคน ไม่มีโอกาสที่จะมาร่วมเวทีนี้ เพราะฉะนั้นหนูไม่เห็นด้วยทั้งกระบวนการรับฟังความเห็น และก็ไม่เห็นด้วยกับการแก้กฎหมายหลักประกันสุขภาพ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ ถ้าแก้แล้วแย่ก็ไม่ต้องแก้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ผ่านไปสามคนแล้วนะคะ ข้อสรุปส่วนใหญ่ก็คือไม่เห็นด้วยกับการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นที่ใช้ระบบออนไลน์
ค่ะสุภาพรพัฒนากุลนะคะจากกลุ่มคนรักหลักประกันสุขภาพภาคหนึ่งค่ะ
แล้วก็จัดอยู่ในแค่บางจังหวัดในโซนพื้นที่ของแต่ละภาคค่ะ
ดิฉันจะไม่พูดประเด็นใดๆในกฎหมายทั้งสิ้นนะคะ เพราะดิฉันถือว่าดิฉันไม่ยอมรับกระบวนการการแก้ไขกฎหมายครั้งนี้นะคะ ด้วยเหตุผลที่สำคัญคือกระบวนการการแก้ไขกฎหมายในครั้งนี้ไม่มีธรรมาภิบาลโดยสิ้นเชิงนะคะ เหตุผลของดิฉัน มีอยู่สี่ข้อนะคะที่กล้าพูดประโยคนี้ว่าไม่มีธรรมาภิบาลโดยสิ้นเชิง อันที่หนึ่งกระบวนการแก้กฎหมายในครั้งนี้นะคะทำลายหลักการของระบบหลักประกันสุขภาพโดยสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นหลักการเรื่องทั่วหน้าเท่าเทียม โดยเฉพาะหลักการเรื่องการมีส่วนร่วมของประชาชนนะคะ เหตุผลอันที่สองค่ะดิฉันเห็นว่าเนื้อหาถ้าพี่น้องได้มีโอกาสอ่านเนื้อหาในกฎหมายทั้งหมดนะคะ เราจะเห็นอย่างชัดเจนเลยว่าเนื้อหาในกฎหมายทั้งหมดไม่ได้ตอบสนองต่อประชาชน สี่สิบเก้า ล้านคนนะคะ แต่เนื้อหาของการแก้กฎหมายครั้งนี้กำลังตอบสนองต่อผู้ให้บริการ ถามว่าทำไมดิฉันกล้าพูดประโยคแบบนี้ เพราะแน่นอนค่ะ ถ้าเราดูนะคะ ตัวอย่างที่ดิฉันอยากจะยกให้ดูเลย จริงๆการแก้กฎหมายทั้งหมดมาจากคำสั่งของคสช.ในมาตราที่ สี่สิบสี่ ซึ่งดิฉันมีตัวอย่างอยู่ที่นี่นะคะ แต่ถ้าเราไปดูในเนื้อหากฎหมายเราจะพบเลยว่าคำสั่งของคสช.ที่ปลดล็อกในมาตรา สี่สิบสี่ ไม่มีเนื้อหาที่ปรากฏในการแก้กฎหมายครั้งนี้นะคะ การแก้กฎหมายในครั้งนี้ไปแก้กฎหมายที่ไม่มีในประเด็นที่คสช.สั่งมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่ององค์ประกอบของกรรมการที่เอื้อประโยชน์ให้กับผู้ให้บริการ แต่ขณะที่ฝั่งของภาคประชาชนถูกตัดสิทธิ์นะคะ ไม่สามารถรับเงินจากกองทุนได้ หรือแม้แต่อำนาจการจัดซื้อยาของสปสช.ซึ่งเราถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญมากนะคะ ในการแก้กฎหมายครั้งนี้ก็ไม่เห็นความสำคัญ เหตุผลอันดับที่สามค่ะที่ดิฉันปฏิเสธนะคะ และถือว่าการแก้กฎหมายครั้งนี้ไม่มีธรรมาภิบาล คือกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนค่ะ อย่างที่พวกเราพูดไปแล้วนะคะ กระบวนการมีส่วนร่วมในการจัดเวทีและฟังความเห็นในวันนี้ ดิฉันถือว่าเป็นแค่พิธีกรรมเท่านั้นนะคะ การให้คนมายืนพูดสามนาทีนะคะสามนาทีที่จะบอกว่ากฎหมายประเทศนี้ควรเปลี่ยนอะไร ดิฉันคิดว่านี่ไม่ใช่วิธีการที่มีธรรมาภิบาลค่ะ สามนาทีเรามาใช้วิธีแบบสมัชชาสุขภาพไม่ได้นะคะ แล้วมากไปกว่านั้นค่ะ พี่น้องดิฉันเยอะค่ะ เครือข่ายผู้พิการ เครือข่ายชาติพันธุ์ ก็ไม่สามารถเข้าถึงในบริการทั้งหมดแบบนี้ได้ ไม่สามารถมายืนแสดงความเห็นในที่นี้ได้ สุดท้ายนะคะ ดิฉันคิดว่าประเด็นที่สี่ ขัดกับเจตนารมณ์ของมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด โดยสิ้นเชิงค่ะถึงแม้ว่าอาจารย์จะบอกว่าอันนี้สอดคล้องกับมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด นะคะเพราะว่าในมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด บอกไว้ค่ะว่าถ้าเราจะแก้กฎหมายกฎหมายนั้นต้องดีขึ้นนะคะไม่ใช่แก้กฎหมายแล้วแย่ลงแต่กฎหมายฉบับนี้กำลังแก้เพื่อให้ผู้ให้บริการได้รับประโยชน์เท่านั้นนะคะ ดิฉันอยากจะกราบวิงวอนค่ะกราบวิงวอนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ อาจารย์วราภรณ์อยู่ในที่นี้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดได้โปรดยุติกระบวนการทั้งหมดนะคะล้มกระบวนการทั้งหมดแล้วเริ่มต้นใหม่ค่ะพวกเราฝั่งประชาชนพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะพร้อมที่จะตั้งการมีส่วนร่วมใหม่ทั้งหมดค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ เป็นสิทธิเสรีภาพนะครับเนี่ยคือเป็นความสวยงามและก็เป็นเสน่ห์ของ ประชาธิปไตยของเราว่าได้ก้าวหน้ามาถึงขนาดที่ว่า
จากเหตุผลเมื่อสักครู่นี้นะคะจากภาคประชาชนที่มา
เรารับฟังความคิดเห็นเราให้ความเคารพในความคิดเห็นนะ
ยืนแสดงความคิดเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็น่าจะเห็นได้ชัดแล้วนะคะว่าปัจจัยองค์ประกอบอีกหลายด้านที่ภาคประชาชนไม่เห็นด้วยก็คือในส่วนการเปิดเวทีประชาพิจารณ์แล้วก็อีกที่สำคัญก็คือในเรื่องของการแก้กฎหมายคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพที่ให้มีภาคประชาชนเพียงแค่สอง
ซึ่งกันและกันครับ ถัดไปครับหมายเลขศูนย์จุดห้าครับคุณวัฒนาปลายสารครับ วัฒนาปลายสารครับ วัฒนาปลายสารไม่อยู่ไม่อยู่นะครับ
ในส่วนของผู้ให้บริการมากถึงสิบสองทำให้การใช้สิทธิ์ใช้เสียงหรือว่าการแสดงความคิดเห็นหรือว่าการออกกฎหมายมีปัญหาในอนาคตนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศรอบๆค่ะ
ถัดไปครับคุณผ่องพันธ์แสงคำครับ ผ่องพันธ์แสงคำครับ ไม่อยู่นะครับ นะครับ ครับ
ในส่วนของภาคประชาชนที่มาร่วมวันนี้จะเห็นได้ว่า
นะครับ ท่านถัดไปนะครับหมายเลขท่านถัดไปเนี่ย
มีการเขียนป้ายติดไว้ว่าแก้กฎหมายใครได้ประโยชน์
เตรียมไว้รอที่ไมค์
ค่ะ
นะคะ
นะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ไร้บัตรไม่จำกัดสิทธิทางด้านสุขภาพค่ะบัตรทองมีค่าอย่าฆ่าบัตรทองยกเลิกการแก้พรบหลักประกันสุขภาพ
ดิฉันนางผ่องพันธ์แสงคำค่ะประชาชน มาจากท้องถิ่นนะคะ ขอเสนอประเด็น
ซึ่งจะสะท้อนให้เห็นว่าภาคประชาชนส่วนใหญ่นั้นไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขพรบพระราชบัญญัติประกันสุขภาพอ่าขออภัยค่ะพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าโดยของเดิมนั้นภาคประชาชนส่วนใหญ่บอกว่า
ที่หนึ่งนะคะเรื่องของ อ ขอเสนอให้กองทุนสามารถจ่ายเงินให้แก่องค์กรศาสนา องค์กรเอกชนภาคประชาชนไม่ใช่เพียงแค่หน่วยบริการของรัฐเพียงอย่างเดียวนะคะ
ดีอยู่แล้วนะคะเอาเป็นว่านี่คือรายงานบรรยากาศ
ประเด็นที่เก้าในมาตราห้า วงเล็บสอง
ในพื้นที่
การร่วมจ่ายค่าบริการให้ตัดวรรคสองในมาตราห้าออก
ภาคเหนือนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่จะเห็นว่ามีภาคประชาชนหลายภาคส่วนเข้ามา
ระบบหลักประกันสุขภาพเป็นหลักประกันของทุกคนเป็นรัฐสวัสดิการไม่ใช่การสงเคราะห์ประชาชน
ร่วมรับฟังความคิดเห็น รวมทั้ง ในมือแต่ละคนนั้นก็จะมีตัวร่างพระราชบัญญัตินะคะฉบับใหม่ได้มีการแสดงกราฟ
ประชาชนได้ร่วมจ่ายก่อนป่วยในรูปแบบการเสียภาษีแล้วขอบคุณค่ะ
การเปรียบเทียบระหว่างพรบตัวเก่ากับตัวใหม่นะคะ
ขอบคุณมากครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะ
ถัดไปครับคุณอนันต์เมืองมูลชัยครับ
เห็น สะท้อนใกล้ๆกันนะคะว่าไม่ไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขบัตรทองนะคะ
ครับผมอนันต์ชัยครับเครือข่ายผู้เชื้อช่วยประเทศไทยภาคประชาชนอาชีพเกษตรกร
ตามใบเรียกร้องที่ภาคประชาชน
คือผมคิดว่า
ได้นำมาแสดงให้เห็นในวันนี้
ในการแก้ไขปัญหาประเด็นที่สิบการจัดซื้อร่วมยา
วันนี้ Voice ที วี มาถ่ายทอดสดกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะจะได้เห็นถึง
เวชภัณฑ์และก็อุปกรณ์ทางการแพทย์
เสียงของประชาชนค่ะ ต่อผลกระทบการแก้ไขบัตรทองซึ่งมีผลต่อระบบสิทธิหลักประกันสุขภาพของพวกเขาในอนาคต
ผมมีความเห็น หนักเพิ่มเติม เนื่องจากว่าควรต้องเพิ่มอำนาจให้สปสช.สามารถบริหารจัดการจัดซื้อยาและเวชภัณฑ์
ชัดเจนนะคะว่าภาคประชาชนคิดยังไง กับ
เพราะเครือข่ายผู้ติดเชื้อเคยประสบการณ์แล้วว่าเราไม่มียา
ร่างพระราชบัญญัติพระราชบัญญัติฉบับนี้
ภายใต้ที่กระทรวงสาธารณสุขเป็นคนจัดการ
ซึ่งทุกฝ่าย มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นกันได้เพราะกฎหมายเป็นของภาคประชาชนค่ะ
เพราะฉะนั้น ในช่วงสิบปีที่ผ่านมาสปสช.ทำให้เกิดการประหยัดงบประมาณแผ่นดินแสนกว่าล้าน
นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะคะแต่คาดว่าวันนี้การ
อันนี้คือหัวใจของการที่จะบอกว่าทำไมถึง
รับฟังความคิดเห็นของภาคประชาชน จะมีถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
ควรจะให้อำนาจสปสช.เป็นคนจัดการ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงอีกหนึ่งคนนะคะ
ประเด็นที่สองเหตุผลที่สองก็คือคิดว่าการที่สปสช.ซื้อยา สามารถที่จะกระจายยาไปให้กับโรงพยาบาลที่ขึ้นตรงกับระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติไม่ว่าจะเป็นภายใต้กระทรวงสาธารณสุขภายใต้มหาลัยหรือภายใต้โรงพยาบาลเอกชน เพราะวันนี้โรงพยาบาลที่ดูแลคน สี่สิบเก้า ล้านคนไม่ได้มีแต่โรงพยาบาลภายใต้การสังกัดของสาธารณสุข นี่คือหัวใจว่ายาจะไปถึงมือคนที่ป่วยได้อย่างไรถ้าเขาอยู่ในโรงพยาบาลเอกชน กระทรวงสาธารณสุขรู้ดีว่ามันมีเงื่อนไขของการจ่าย นะฮะ ส่วนประเด็นที่สิบสี่ ประเด็นที่สองนะของไอ้เรื่องที่สิบสี่ประเด็นที่สิบสี่ เรื่องของเลขาธิการ ในพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เขียนไว้ดีแล้วครับไม่ต้องไปแก้ไขมันตีกรอบไว้ดีแล้วคนมีผลประโยชน์ทับซ้อนไม่ควรจะเข้ามา แต่คุณไปปลดล็อกเพื่อให้คนที่มีผลประโยชน์ทับซ้อนเข้ามาเราไม่เห็นด้วยเพราะฉะนั้นขอให้คงเดิมของมาตราสี่ของของปีสี่สี่ห้านะฮะ ส่วนเวทีวันนี้บอกตรงๆว่ารับไม่ได้เหมือนกับหลายท่านที่พูดมา การมีส่วนร่วมของประชาชนแทบจะไม่เกิด วันนี้คน สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ล้านคน มีมาแค่สามร้อยคนภาคเหนือมีคนเท่าไหร่แต่วันนี้ได้คนมาแค่นี้ เพราะกระบวนการที่คุณให้คนเข้ามาสู่เวทีนี้ มันกีดกันคนแต่เราคุณไม่ให้การมีส่วนร่วมของประชาชนเข้ามาอย่างแท้จริง วันนี้กระบวนการทำงานแบบนี้ผมคิดว่า เริ่มต้นใหม่ดีกว่าอย่าดันทุรังไปต่อเลยขอบคุณครับ
ครับผมครับ
จากห้าคนที่มาสะท้อนผ่านความคิดเห็นให้กับทางประธานรับฟังความคิดเห็นในรับทราบวันนี้ก็คือ
แต่ท่านก็ได้มายืนพูดอยู่ตรงนี้นะครับ ถัดไปครับหมายเลขศูนย์ศูนย์แปดนะครับคุณคมสันหน่อคำครับ
การจัดเวทีประชาพิจารณ์ที่ไม่เหมาะสมกับจำนวนประชาชนที่ใช้สิทธิ์หลักประกันบัตรทองนะคะ
อยู่ในที่ประชุมไหมครับ ไม่อยู่นะครับ สวงสุดาโพแก้วครับหมายเลขศูนย์ศูนย์เก้า
ซึ่งมีการจัดเพียงแค่สี่จังหวัดแล้วก็อยู่ในจังหวัดหลักๆซึ่งอาจจะไม่ครอบคลุม
ไม่อยู่ในที่ประชุมนะครับอาจจะอยู่แต่ว่าไม่แสดงสิทธิ์นะครับ
ในส่วนของประชาชนที่ไม่ได้ลง ทะเบียนผ่านทางระบบออนไลน์ทำให้มีการกำจัด
คุณพรชัยจันสุขครับหมายเลขศูนย์หนึ่งศูนย์ครับ
จำกัดในเรื่องของสิทธิ์ที่จะเข้าถึงการแสดงความคิดเห็น
เชิญครับ
ค่ะไม่พูดอะไรมากเนาะไม่ต้องแนะนำชื่อก็ได้ค่ะเนาะ มีอยู่ สองประเด็นค่ะ คือประเด็นที่เก้าการร่วมจ่ายค่าบริการมาตราที่ห้าวรรคสองอ่ะ คือในส่วนตัวคือไม่เห็นด้วยนักกฎหมาย ต้องการให้ตัดวรรคสองในมาตราห้าออกเพราะเราไม่จำเป็นที่ต้องร่วมจ่ายอีกค่ะในเมื่อเราทุกวันนี้เราจ่ายภาษีไปอยู่แล้วอ่ะค่ะแล้วก็ประเด็นที่สิบสาม การแยกเงินเดือนมาตราสี่สิบหกวงเล็บสอง ไม่เห็นด้วยกับการแก้ ให้คงเดิมตามพรบปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เพราะเงินเดือนของบุคลากรทางการแพทย์ต้องสัมพันธ์กับจำนวนประชากรครับ และทั้งหมดทั้งมวล ไม่เห็นด้วยกับร่างกฎหมาย เพราะรู้สึกว่ามันไม่ชอบธรรม เราเอาคนมาแค่นี้ แล้วก็คุณจะมาร่างกฎหมายนะครับ ถ้าแก้แล้วไม่ได้ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น ก็ไม่ควรแก้มันเสียเวลาครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ต่อไปนะครับหมายเลขศูนย์สิบเอ็ดครับหมายเลขสิบเอ็ดครับคุณละวีวรรณมูลวงศ์ครับ
สวัสดีเจ้า วันนี้เป็นตัวแทนภาคราช ภาควิชาการอิสระนะเจ้า จะขออนุญาตนำเสนอในส่วนของมาตราที่สามคำนิยามคำว่าสถานบริการนะเจ้าท่านอาจจะลืมไปว่าการดูแลสุขภาพนอกจากร่างกายแล้วเรายังมีการดูแลด้านจิตใจด้วยนะเจ้าในส่วนของภาคประชาชนของเขาองค์กรชุมชนของเขาได้มีการดูแลดูแลกันเองในภูมิปัญญาของเขานะเจ้าในพื้นที่นะเจ้าอยากจะขออนุญาตว่าเพิ่มเติมได้เจ้าองค์กรชุมชนองค์กรภาคประชาชนของเราจะสามารถใช้งบประมาณตรงนี้ในการดูแลกันเองภูมิปัญญาของเราไม่ได้เงินหายไปนะเจ้าไม่ใช่ว่า เอ ไอ อย่างเข้าเข้าโรงพยาบาลนะเจ้าเกิดมาตั้งยากับยาผ่าตัดอย่างเดียวนะเจ้าเรามีวิธีอื่นในการดูแลสุขภาพทั้งด้านร่างกายและจิตใจตัวนะเจ้า ในส่วนของประเด็นที่แปดนะเจ้าอยากจะขออนุญาตเพิ่มเติมให้ในกลุ่มของส่วนที่ตกตกสำรวจนะเจ้าส่วนที่อยู่แถบ ที่ยังไม่ได้สัญชาติไทยเนาะแต่เปิ้ลก็เป็นคนไทยเหมือนกันนะเจ้าเปิ้ลอยากจะได้การดูแลในส่วนของสุขภาพโดย เพราะว่าตอนนี้ภาครัฐก็ไม่ได้มีงบประมาณดูแลในส่วนเอกชนก็ไม่ได้ดูแลเปิ้ลแล้วเขาจะทิ้งให้เปิ้ลเป็นเอ่อเป็นจุดดำในส่วนของสังคมเขาได้จะไดนะเจ้าอยากจะขอขอความอนุเคราะห์นะเจ้าด้วยช่วยกันดูแลส่วนพี่น้องที่ยังไม่ได้ บัตรประชาชนนะเจ้าเลขบัตรประชาชนตัวนะเจ้า แล้วก็ที่เห็นตัวกับในหลายๆท่านก็คือการจัดกระบวนการเวทีครั้งนี้นะเจ้ามีพี่น้องชาติพันธุ์นะเจ้าแห่งหลากหลายหลายแสนคนเลยที่เขาสามารถเข้าถึงในระบบออนไลน์แล้วก็บอกรู้เลยว่าอ๋อวันนี้มีเวทีแก้ไขพรบกาเพื่อนยังรู้เลยว่าเพื่อนมาแย่งอย่างกันวันนี้นะเจ้าต้องที่ไปสอบสอบถามกันในพื้นที่มีหลายคนที่อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมในวันนี้นะเจ้าถ้าจะได้ถ้าวันนี้ ออกมาได้เป็นไปตามอย่างที่เราอยากจะให้แก้ไขอ่ะอยากจะขอมีเวทีแห่งสักครั้งหนึ่งที่เป็นเวทีของภาคประชาชนจริงๆนะเจ้าถ้าแก้แล้วแย่ก็ต้องแก้นะเจ้าขอบคุณเจ้า
ขอบคุณครับ ถัดไปครับหมายเลขสิบสองนะครับคุณมนชยาชัยบุรินทร์ครับ ไม่แสดงตัวนะครับ ถัดไปครับหมายเลขสิบสามครับคุณสมศักดิ์ชมบุชมพูบุตรครับ
ครับสวัสดีครับผมสมศักดิ์ สุขุมครับ
เป็นบรรยากาศนะคะเดี๋ยว
ประชาชนบ้านนี้จังหวัดลำปางนะครับ
มาดูในส่วนของภาคประชาชนท่านอื่นนะคะ
จริงๆเราอยากจะพูดถึงเรื่องของประเด็นสัดส่วนของคณะกรรมการ
จะเห็นได้ว่านโยบายเดียว มาในลักษณะเดียวกันคือถ้าแก้แล้วแย่อย่าแก้ดีกว่านะคะการแก้พรบภาคประชาชนตายอย่างเขียด
รับประกันสุขภาพครับ ตั้งแต่แรกแม้กระทั่งถึงพูดถึงคณะกรรมการ ร่างยกร่างพระราชบัญญัติรับประกันสุขภาพก็เป็นธรรมนะครับ
บัตรทองเป็นสิทธิ์ของคนไทยอย่าให้กลายเป็นบัตรอนาถานี่เป็นส่วนหนึ่งของภาคประชาชนที่สะท้อนในวันนี้
ก็มีคำอธิบายนะครับ พี่น้องประชาชนอยู่ที่ไหนครับมีแค่สองคนได้เป็นกรรมการร่วม
ในเวทีเชียงใหม่ ซึ่งมีประชาชนภาคประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือ
แล้วก็ การยก
สามร้อยคนแต่อย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ภาคประชาชนท่านหนึ่งได้บอกว่าการแสดงความคิดเห็นในวันนี้ยังมีผู้ที่
การ รับประกันสุขภาพที่ว่ามีสัดส่วนเพิ่ม พี่น้องเราพอนะครับสัดส่วนเพิ่มเนี่ย
ไร้สัญชาติไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่ยังไม่เข้าถึงสิทธิ์ในการลงทะเบียนออนไลน์ในวันนี้ก็อยากจะมาแสดงร่วมแล้วขอให้มีการเปิดเวทีเพิ่มเติมในการแสดงความคิดเห็นที่มันกระจายตัวมากขึ้นไปนะคะเอาเป็นว่า
เพิ่มจากสัดส่วนไหนครับ ผู้ซื้อบริการไหมครับ พี่น้องประชาชนมีกี่คนครับ เจ็ดปีมันจะเกิดความสมดุลได้ยังไงครับ อันนี้อันที่หนึ่งนะครับ เหตุผลก็คือว่าตอนนี้มันมีการต่างผมคิดว่าที่ผมพูดไว้อาจจะแบบมีในบันทึกและไปแก้ไขในหลักกฎหมายก็ได้
Voice ที วีจะรายงานในช่วงนี้เพียงเท่านี้ก่อนส่วนภาพรวมของ เวทีการรับฟังความคิดเห็นการแก้ไขพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินั้นเดี๋ยวทีมข่าว
ถ้าจะให้เกิดความสมดุลได้แต่ ต้องเพิ่มสัดส่วนของพี่น้องภาคประชาชนเข้าไปที่เต้าครับของ
Voice ที วี จะรายงานกลับไปในช่วงข่าวค่ำ Voice News นะคะรวมถึงบทสัมภาษณ์ของกลุ่มประชาชนที่มาแสดงการคัดค้านการแก้ไขพรบในวันนี้ด้วยค่ะ
ภาคผู้ซื้อบริการเนี่ย ครับ ใครเห็นไหม ผมเชื่อว่าพี่น้องเห็นด้วยนะครับ และอีกอันหนึ่งผมคิดว่า
การแก้ไขกฎหมายหลักประกันสุขภาพแห่งชาติอย่างใกล้ชิด มาตั้งแต่เริ่ม กระบวนการมีความเห็นว่าการแก้ไขกฎหมายครั้งนี้มามีความชอบธรรมและทำลายหัวใจสำคัญของระบบหลักประกันสุขภาพแบบทั่วหน้าดังนี้หนึ่งการแก้กฎหมายครั้งนี้มาเปิดโอกาสให้ทุกคนที่อยู่บนผืนแผ่นดิน ไทยเช่นกลุ่มคนไทยตกหล่นกลุ่มคนที่รอเพื่อพิสูจน์สัญชาติ เข้าถึงบริการสาธารณสุขที่มีมาตรฐานอย่างเสมอหน้าด้วยศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สองการแก้กฎหมายครั้งนี้ ทำลายหลักการการทวงดุลอำนาจระหว่างผู้ให้บริการและผู้ซื้อบริการให้กับประชาชนโดยเป็นการเพิ่มอำนาจให้กับ หน่วยบริการมากกว่าการเพิ่ม มากกว่าการส่งผลให้ การจัดระ
ขณะนี้ในส่วนของภาคประชาชนนะคะออกมาจากการเวทีการรับฟังความคิดเห็นการแก้ไขร่างพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะโดยเป็นการ walk out ค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่ได้ออกมาแถลงการแสดงความจันแสดงจุดยืนนะคะว่าหากยังมีการแก้ไขนั้นจะมีการรวมตัวไปฟ้องศาลปกครองค่ะโดยเบื้องต้นนะคะได้เสนอให้มีการแก้ไขกฎหมายต้องมีภาคประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมทุกกระบวนการทุกขั้นตอนของการแก้กฎหมายค่ะ และนี่คือส่วนหนึ่ง ของเวทีในวันนี้นะคะเป็นการว่าล้มไปสำหรับเวทีรับฟังความคิดเห็นในพื้นที่ภาคเหนือ นอกจากเป็นการ walk out แล้วนั้นยังเป็นการแสดงจุดยืนออกมาแถลงการ แล้วก็ยืนยันว่าหากคณะกรรมการยังมีการแก้ไขร่างพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ จะมีการไปยื่นต่อศาลปกครองนะคะ เพื่อดำเนินการฟ้อง เดี๋ยวในส่วนของวันนี้ทางเว็บไซต์ Voice ที วี จะมีการรวบรวมบรรยากาศเวทีรับฟังความคิดเห็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวติดตามกันต่อนะคะ